อาจารย์วันนี้จะมาสอนวิชาโปรแกรมฐานข้อมูล ซึ่งหน่วยแรกเราจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับหลักการของระบบฐานข้อมูลกันนะคะ โดยในบทเนื้อหานี้จะประกอบไปด้วยรายละเอียดต่อไปนี้คืออันแรกความหมายของระบบฐานข้อมูล สอง คำศัพท์พื้นฐานเกี่ยวกับระบบฐานข้อมูล สาม ประโยชน์ของระบบจัดการฐานข้อมูล สี่ รูปแบบของระบบฐานข้อมูล ห้า โปรแกรมฐานข้อมูลที่นิยมใช้นะคะ เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นคือความหมายของระบบฐานข้อมูล ซึ่งความหมายของระบบฐานข้อมูลหมายถึงกลุ่มของข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กัน นำมาเก็บรวบรวมเข้าไว้ด้วยกันอย่างมีระบบ และข้อมูลมีประกอบกันเป็นฐานข้อมูลนั้น ต้องตรงตามวัตถุประสงค์การใช้งานขององค์กรด้วยเช่นกัน เช่น ในสำนักงานก็รวบรวมข้อมูลตั้งแต่หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่มาติดต่อจนถึงการเก็บเอกสารทุกอย่างของสำนักงาน สอง คำศัพท์พื้นฐานเกี่ยวกับระบบฐานข้อมูล ซึ่งได้แก่อะไรบ้าง อันแรกคือ Database นะคะ Database ถ้าความหมายง่ายๆก็คือเป็นแหล่งที่เก็บข้อมูลทั้งหมดนะคะ หรือเป็นแหล่งเก็บข้อมูลหรือเรียกว่าฐานข้อมูลหรือ หรือเป็น Project Database นั่นเอง Project Database ก็คือฐานข้อมูลของงานนะคะยกตัวอย่างเช่น Personal File Department File Payroll File เป็นต้นนะคะ ส่วนที่สองค่ะ รองลงมาเล็กลงมาอีก Database คือใหญ่สุดนะคะ รองมาคือไฟล์ค่ะ ไฟล์จะมีขนาดที่เล็กลงมากว่า Database เพราะหนึ่ง Database มีมากกว่าหนึ่งไฟล์นะคะ ตัวหนึ่งไฟล์ประกอบไปด้วยข้อมูลที่คุณต้องการเก็บในรูปแบบของหลายๆ Record มีหนึ่ง Record สอง Record สาม Record สี่ Record ห้า Record แล้วแต่นะคะว่าคุณจะเก็บงานมากน้อยแค่ไหน แต่ทุกอย่างถูกเก็บไว้หนึ่งไฟล์ค่ะนะคะ จากหลายๆ Record เก็บไว้รูปแบบของหนึ่งไฟล์ เรียกว่า Personal File รองลงมาค่ะ เมื่อกี้พูดไปแล้วคร่าวๆนะคะว่าในตัวของไฟล์ประกอบด้วย Record รองมาเล็กมาอีกคือคำว่า Record ค่ะ Record คือข้อมูลจำนวนหนึ่งแถว จากไฟล์เห็นไหมคะ มีทั้งหมดสามแถวนะคะ หรือหนึ่ง สาม Record แต่พอมาถึง Record ก็หมายถึงแค่ข้อมูลหนึ่งแถว เรียกว่าหนึ่ง Record จากหนึ่ง Record นี้นะคะ ค่าข้อมูลที่เก็บในหนึ่ง record เราเรียกตัวย่อยๆของข้อมูลในหนึ่ง record ว่า field นะคะ ได้แก่อะไรบ้าง เช่น field นามสกุล field เบอร์โทร field ที่อยู่ เป็นต้นนะคะ ส่วนต่อไปค่ะ คำว่า character character คือการที่นำเอาตัวอักษรนะคะ ลักษณะของ ASCII นะคะ ตัวอักษรของ ASCII ได้แก่อะไรบ้าง คือเลขศูนย์กับหนึ่ง พูดง่ายๆ คือเอาบิตได้หลายตัวมารวมกันเกิดเป็นข้อความและอักษรหนึ่งตัว เราเรียกว่าหนึ่ง character นะคะ จาก character สังเกตว่าคือมาจากบิตค่ะ บิตก็คือข้อมูลอักขระที่เราใช้อยู่ก็คือสองตัวค่ะ ได้แก่ศูนย์และหนึ่งเท่านั้นเองที่เอามารวมกันนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดนี้จะเห็นว่าเริ่มต้นคือใหญ่สุดคือ Database รองลงมาคือ Field โทษทีค่ะ File Record Field Character และ Bit Bit ถือว่าเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของในเรื่องของระบบฐานข้อมูล ต่อไปนะคะมาดูคำศัพท์ตัวต่อไปข้างๆค่ะคำว่า entity entity ก็คือชื่อของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เปรียบเสมือนคำนามได้แก่ คน สถานที่ สิ่งของ การกระทำ ซึ่งต้องการจัดเก็บข้อมูลไว้ เช่น entity นักเรียน เป็นต้น ส่วน attribute นะคะ attribute ก็คือรายละเอียดข้อมูลที่แสดงลักษณะและคุณสมบัติของ entity หนึ่ง เช่น entity สินค้า ประกอบด้วย attribute รหัสสินค้า ประเภท ชื่อ ราคาต่อหน่วย เป็นต้น ต่อไปค่ะ ข้อสาม ประโยชน์ของระบบจัดการฐานข้อมูล ได้แก่อะไรบ้าง อันแรกค่ะ มีความเป็นอิสระต่อกันระหว่างโปรแกรมและข้อมูล อิสระอย่างไร อิสระคือไม่ขึ้นตรงกับข้อมูลอื่นๆที่มาเกี่ยวข้องนะคะ ข้อมูลอื่นที่มาเกี่ยวข้องกับตัวงานนั้นๆนะคะ แต่มันเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างโปรแกรมและข้อมูลนั่นเอง ลดความซ้ำซ้อนของข้อมูล เช่นข้อมูลที่ต้องกรอกซ้ำๆ เช่นกรอกทำคำว่ายกตัวอย่าง เช่น จังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็กรอกตัวกรอกจังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวก็กรอกจังหวัดปราจีนบุรี คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ อยู่จังหวัดปราจีนบุรีเหมือนกันหมดเลย เราไม่ต้องการให้มันกรอกซ้ำนะคะ แล้วก็ใช้รูปแบบของฐานข้อมูลเข้ามาซะนะคะ เวลาเลือกข้อมูลที่เราจะกรอก เราก็เพียงแค่เลือกเท่านั้นเอง ไม่ต้องกรอกนะคะ ก็จะง่ายขึ้น ลดปัญหาความขัดแย้งของข้อมูลนะคะ เช่นคนคนนึงถูกเก็บไว้ข้อมูลถูกเก็บไว้ยังยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการเก็บข้อมูลในฐานข้อมูลของวิทยาลัย เช่นเราเก็บไว้แล้ว ชื่อมีประวัติเราอยู่ เสร็จแล้วถ้าหน่วยงาน ถ้าในงานของงานกิจกรรม เขาอยากได้ข้อมูลเราอีก เขาก็มีการมาสอบถามเราใหม่ แล้วก็เก็บข้อมูลไปใหม่ ซึ่งข้อมูลบางทีมันมันผิดอาจจะผิดกันนิดหน่อย เช่นที่อยู่อาจจะไม่ตรงกันอะไรเงี้ย มันเกิดการขัดแย้งกันระหว่างข้อมูลสองที่ ซึ่งถามว่าอยู่ในวิทยาลัยเดียวกันไหม ก็อยู่ในวิทยาลัยเดียวกัน แต่ว่าข้อมูลมันดันไม่เหมือนกันนะคะนี่ว่าการขัดแย้งกันระหว่างข้อมูลสองที่นะคะ ถ้าใช้ระบบฐานข้อมูลซะ กระบวนการนี้ก็จะหายไปนะคะ สามารถใช้ข้อมูลร่วมกันได้ หมายถึงมีข้อมูลอยู่จุดจุดเดียวกัน เช่น เรามีข้อมูลอยู่ในงานทะเบียนแล้ว ถ้าอยากงานกิจกรรมอยากเอาข้อมูล งานทะเบียนงานกิจกรรมก็ต้องมาทำการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลงานทะเบียนเอาไปใช้งานร่วมกัน จะได้ไม่เกิดปัญหาเรื่องการขัดแย้งกันระหว่างข้อมูลนะคะ นั่นคือเอาข้อมูล database จากในงานทะเบียนเข้ามาใช้นั่นเอง ต่อไปค่ะ บังคับให้เป็นมาตรฐานเดียวกันได้ เช่น คือบังคับเป็นมาตรฐานคือมาตรฐานการเก็บข้อมูลนะคะ ว่าข้อมูลแต่ละที่ต้องการข้อมูลอะไรบ้าง แล้วก็เก็บข้อมูลรูปแบบของมาตรฐานเดียวกันหมดเลย ไม่ให้เกิดการแยกรูปแบบการเก็บนั่นเองนะคะ ป้องกันและควบคุมการเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น โดยการใช้รหัสในการลิงก์ผู้ใช้ user กำหนดผู้ user ซะในการเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้า user นี้ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาฐานข้อมูลนี้ ถ้า user นี้มีรหัสเข้าไปปุ๊บก็จะเข้าสู่ฐานข้อมูลงานตัวไหนก็จะต้องดีดเข้าไปงานตัวนั้น งานอื่นก็ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่สามารถเปิดได้นั่นเองนะคะ ช่วยรักษาความถูกต้องเชื่อถือได้ของข้อมูล มั่นใจได้เลยว่าถ้าเป็นฐานข้อมูลนะคะ ถ้าเก็บข้อมูลไว้เยอะๆมากมายเนี่ย ข้อมูลถูกเก็บ random เอาไว้นะคะ เวลาคุณจะให้งานข้อมูลเป็นส่วนกลาง ก็สามารถดึงเอาไปใช้งานได้ที่อื่นในทุกที่ มั่นใจได้ว่าข้อมูลส่วนกลางถูกต้อง เพราะในการเก็บนั้นมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างถูกต้องแล้ว งานอื่นก็สามารถดึงมาใช้งานได้เลย เพราะข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วนะคะ ในส่วนกลางที่เก็บเอาไว้นั่นเอง มาดูตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างเช่น ระบบแฟ้มข้อมูล เรียกว่า File Based System File Based System คือหน่วยเป็นแฟ้มข้อมูลย่อยๆของ Database นั่นแหละ เรียกว่า File Based System ซึ่งไฟล์นั้นประกอบ Database หนึ่ง Database ประกอบด้วยไฟล์หลายๆไฟล์ เช่น ในส่วนของยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นฝ่ายบัญชี ก็ได้แก่โปรแกรมบัญชี การขายลูกค้า ถ้าฝ่ายขายได้แก่โปรแกรมการขาย การขายลูกค้าสินค้า ถ้าฝ่ายบุคลาบุคคล ก็มีโปรแกรมฝ่ายบุคคล และก็พนักงาน แต่ทั้งหมดทั้งสามฝ่ายที่พูดถึงนี้จะขึ้นตรงกับ Database ตัวเดียวกันนะคะ ระบบฐานข้อมูล Database System เห็นไหมคะ จากที่พูดเมื่อกี้คร่าวๆแล้วจะเห็นว่านี่คือภาพโยงจะเห็นว่าจะถูกเก็บไว้ใน Database เดียวกันหมดเลย หรือเรียกว่าย่อๆว่า ดี บี เอ็ม เอส Database Management System เก็บไว้ในโกดังหรือ Database ใหญ่ๆ หรือฐานข้อมูลนะคะ เช่นเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ในเครื่องนะคะ จะเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของเครื่องแต่ละวิทยาลัยก็ได้นะคะ สี่ ค่ะ รูปแบบของระบบฐานข้อมูล ตัวแบบข้อมูลมี สาม ประเภทที่สำคัญคือ ตัวแบบเชิงสัมพันธ์เรียกว่า relation model ตัวแบบเครือข่าย network model ตัวแบบลำดับชั้นหรือแตกสาขา hierarchy model นะคะสามตัวนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร มาดูต่อไปนะคะ ถ้าเป็นฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์เรียกว่า relational database นั้น เป็นการเก็บข้อมูลรูปแบบที่เป็นตารางนะคะนี่คือตารางนะคะ เรียกภาษาอังกฤษว่า table หรือเรียกว่า relation มีลักษณะเป็นสองมิติคือเป็นแบบแถว และเป็นแบบคอลัมน์นี่คอลัมน์นะคะนี่แนวคอลัมน์นี่แนวแถว การเชื่อมโยงของตารางนะคะ จะเชื่อมโยงโดยใช้ attribute ค่ะยกตัวอย่างเช่น เงินเดือนรหัสแผนกใช่ไหมคะ ตารางนี้คือรหัสพนักงาน ชื่อพนักงานที่อยู่เงินเดือนและรหัสแผนก สังเกตไหมว่าสองตารางนี้มีอะไรที่กำหนด attribute เหมือนกันคะ ถูกต้องค่ะ ถ้าใครนึกออกนะคะ ก็คือคำว่ารหัสแผนกค่ะเห็นไหมคะสองตัวนี้เป็นตัวเชื่อมโยงหากัน รหัสนี้นะคะ รหัสแผนกตัวนี้กับรหัสตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดนะคะ เชื่อมโยงหากัน เป็นตัวเชื่อมโยงข้อมูลนั่นเอง ต่อไปค่ะ ฐานข้อมูลแบบเครือข่าย Network Database ค่ะ ฐานข้อมูลแบบเครือข่ายจะเป็นการรวมระเบียนต่างๆ คำว่าระเบียนก็คือ Record นั่นเองนะคะ และความสัมพันธ์ระหว่างระเบียน แต่จะต่างกับฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์คือ ในฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์จะแฝงความสัมพันธ์เอาไว้ โดยระเบียนที่มีความสัมพันธ์กันจะต้องมีค่าของข้อมูลใน attribute นะคะ ใน attribute ใน attribute หนึ่งเหมือนกัน แต่ฐานข้อมูลแบบเครือข่ายจะแสดงความสัมพันธ์อย่างชัดเจนนะคะ แสดงไว้ในโครงสร้าง ตัวอย่างนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าความหมายของความสัมพันธ์ก็จะมีรูปแบบของเส้นหัวลูกศรกำกับนะคะ ในที่นี้ตัวอย่างภาพจะเห็นว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นั้น ยังมีเรื่องของรูปแบบความสัมพันธ์อีกว่าจะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบไหนนะคะแล้วก็เรียนเนื้อหาต่อไปเราจะรู้ว่ากระบวนการของเส้นแสดงความสัมพันธ์คืออะไร ถ้าเส้นเดียวคือหนึ่งต่อหนึ่งไหมสองเส้นคือ many to many ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบเครือข่ายนั่นเอง ฐานข้อมูลแบบลำดับชั้นค่ะ Hierarchical Database ค่ะ ฐานข้อมูลแบบลำดับชั้นเป็นโครงสร้างจัดเก็บข้อมูลในลักษณะความสัมพันธ์แบบพ่อกับลูก หรือเป็นโครงสร้างรูปแบบต้นไม้ tree ค่ะนะคะ เป็น tree ข้อมูลที่จัดเก็บในที่นี้คือระเบียน ระเบียนนะคะ ระเบียนก็คือ record นั่นเองนะคะ ซึ่งประกอบด้วยค่าของเขตข้อมูล field ของ entity หนึ่งนั่นเอง เช่น แผนกประกอบไปด้วย attribute อะไรคะ ชื่อแผนก รหัสแผนก นะคะที่ตั้ง โดยรหัสแผนก มีความสัมพันธ์กับตารางนี้นะคะพนักงานกับโครงการที่รับผิดชอบนะแต่สังเกตว่าเวลาเขาเขียนรูปแบบความสัมพันธ์นั้นเขาเป็นลักษณะเป็นทรีสูงสุดอยู่บนและแตกแขนงออกมาอยู่ข้างล่างนะคะรูปแบบของทรีห้าค่ะโปรแกรมฐานข้อมูลที่นิยมใช้ เป็นโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ที่ช่วยจัดการฐานข้อมูลหรือรายการต่างๆที่อยู่ในฐานข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บการเรียกใช้การปรับปรุงข้อมูล โปรแกรมฐานข้อมูลจะช่วยให้ผู้ใช้สามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งโปรแกรมฐานข้อมูลที่นิยมใช้มีอยู่ด้วยกันหลายตัว เช่น Access FoxPro MySQL Oracle เอส คิว แอล Server เป็นต้น โดยแต่ละโปรแกรมจะมีความสัมพันธ์ต่างกัน บางโปรแกรมใช้งานแต่จะจำกัดขอบเขตการใช้งานหรือใช้กับฐานข้อมูลขนาดเล็ก บางโปรแกรมใช้งานยากกว่า แต่จะมีความสัมพันธ์ในการทำงานมากกว่าหรือใช้กับข้อมูลขนาดใหญ่นะคะ หรือใช้กับฐานข้อมูลขนาดใหญ่นั่นเองวันนี้ขอจบการนำเสนอบทเรียนบทที่หนึ่งเท่านี้นะคะ วันรอบหน้าเรามาเจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองค่ะ